ประเด็นฟุตบอลที่น่าจับตามองโดยมาร์กโต๊ะยิ้มอยู่กับฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลีกาสเปนในค่ำคืนวันอังคารที่ 2 ธันวาคม พ.ศ. 2568 แมนเชสเตอร์ซิตี้เตรียมเปิดสนามอาติฮัดรับเจ้าสัวน้อยอย่างฟูแล่ม ฟูแล่มทำผลงานได้ดีใน 5 นัดหลังสุดเสมอ 1 แพ้ 1 ชนะ 3 โดยผลงาน 2 นัดล่าสุดชนะสเปอร์และซันเดอร์แลนด์มาได้ เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานการพบกันส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายชนะ สกอร์โดยรวมออกผลสกอร์สูงส่วนมาก จึงจับตัวสูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 น่าดูที่สุด บอร์นมัธเสมอ 1 และแพ้ 3 ใน 4 นัดล่าสุด โดยเสียอย่างน้อย 2 ประตูต่อเกมและรวมทั้งหมด 12 ประตู ฟอร์มทีมย่ำแย่ถึงแม้เอเวอร์ตันจะแพ้ในนัดล่าสุด แต่ 2 นัดก่อนหน้านั้นที่พวกเขาชนะติดต่อกันก็น่าชื่นชม โดยมีเคียนัน ดิวเบอรี่ฮอลซึ่งทำประตูให้ทีม 2 นัดติดต่อกัน เป็นผู้นำของทีม เอเวอร์ตันน่าจะชนะในเกมนี้แต่ความน่าจะเป็นไม่ทำให้เสี่ยงจนเกินไป ผลต่ำ 2.5 น่าจะเป็นไปได้ชี้วัดไป นิวคาสเซิลชนะ 4-1 ในนัดล่าสุด หลังจากที่ก่อนหน้านี้สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ พวกเขาชนะในบ้าน 6 นัดติดต่อกันทุกรายการ แสดงความแข็งแกร่งในบ้านอย่างชัดเจน ตอนนี้ต้องเผชิญหน้ากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่แพ้ติดต่อกัน 3 นัดและเสียไปถึง 11 ประตู นิวคาสเซิลมีโอกาสมากที่สุดในบ้านอีกครั้งในนัดนี้ และชี้สกอร์รวมสูงเน้นๆ 2.75 ไม่ผิดหวังแน่นอน ยักษ์ชนยักษ์บาร์ซ่าเปิดบ้านรับตาหมีแอตมาดริดผลโดยรวมที่ผ่านมาเจ้าบ้านเป็นฝ่ายชนะมากกว่า และผลตาหมีเคยบุกมาชนะตั้งแต่ปี 2024 บาร์ซ่าเคยต่อแพงสุด 1 ลูก และเคยแพ้ราคานี้มากกว่า จึงมองว่าทีมเยือนมายันเสมอไหวอย่างแน่นอน รองตาหมีมีทุนต่อเป็นวัยรุ่นสร้างตัว ลุย ใครต้องการเข้าร่วมพันธมิตรกับเราสามารถติดตามการวิเคราะห์แบบเจาะลึกได้โดยตรง กดติดตามกดแชร์ออกไปแล้วเจอกันใหม่นะครับ